กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Vintage Hit Song นะฮะ ความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนฮะมีมาอย่างยาวนานสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยก็มีส่วนสำคัญต่อสถานะความสัมพันธ์ นับตั้งแต่สมัยโบราณมาจนถึงยุครัตนโกสินทร์ซึ่งหากกล่าวถึงสมัยราชวงศ์จักรีครับพระมหากษัตริย์ไทยหลายพระองค์เนี่ยมีความสัมพันธ์และก็ความเกี่ยวข้องกับจีนอย่างมาก ลักษณะเช่นนี้ฮะยังสะท้อนผ่านพระราชดำรัสรัชกาลที่ 7 นะครับที่มีแก่ชาวจีน แม้ตัวข้าพเจ้าเองก็มีเลือดจีนปนอยู่ด้วย นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับ ทรงปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์เมื่อปีพ.ศ. 2325 ทรงมีพระราชดำริ ให้ข้ามมาสร้างพระนครใหม่ที่คุ้งแม่น้ำเจ้าพระยาฟากตะวันออก แต่บริเวณที่โปรดให้สร้างพระบรมมหาราชวังเป็นที่อยู่ของพระยาราชาเศรษฐีและชาวจีนจำนวนหนึ่ง จึงโปรดให้ย้ายไปอยู่ที่สวนบริเวณวัดสามปลื้ม ไปจนถึงคลองวัดสามเพ็งนะ ซึ่งมีข้อความระบุ ถึง วัดชื่อสามเพ็ง ในพระราชพงศาวดารฉบับ พระเจ้าพระยาพิภากรวงศ์ว่า ให้พระยาราชาเศรษฐีและพวกจีนย้ายไปตั้งบ้านเรือนอยู่ณ ที่สวนตั้งแต่คลองวัดสามปลื้มไปจนถึงคลองวัดสามเพ็ง ตามความเห็นของนักวิชาการและนักประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยชุมชนชาวจีนบริเวณสำเพ็งเนี่ยมีความสำคัญในฐานะศูนย์กลางการค้าและท่าเรือที่สำคัญ เมื่อเวลาผ่านไปชาวจีนที่อพยพเข้ามาในกรุงเทพ ก็เข้าไปตั้งหลักแหล่งในสำเพ็ง เป็นที่แล้ว นะละแวกนี้ก็ขยายตัวเติบโตขึ้นตามลำดับ ชุมชนชาวจีนขยายตัวออกมายังพื้นที่ข้างเคียงตามแนวคลองผดุงกรุงเกษมนะอันนี้ก็เป็นเรื่องเริ่มที่มานะฮะว่าสมัยก่อนเนี่ย คนจีนจำนวนหนึ่งเนี่ยเขาอยู่กันตรงที่พระบรมมหาราชวังในปัจจุบันนี้สร้างนะแต่ตอนนั้นเนี่ยรัชกาลที่ 1เนี่ยท่านทรงขอความร่วมมือนะให้ย้ายไปอยู่ตรงวัดสามปื้มถึงตรงคลองวัดสำเพ็ง นะเราก็จัดที่ตรงนั้นเนี่ยเป็น พระมหาราชวังก่อนนะเดี๋ยวช่วงหน้าครับกลับมาติดตามนะในช่วงรัชกาลต่อๆมาในยุคต่อๆมานะฮะว่ามีความสัมพันธ์อะไรกันต่อไปนะฮะพักสักครู่ครับ